องคมนตรีเชิญหิรัญบัฎพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชิรนายกและเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชาคณะณวัดพระนารายณ์มหาราชจังหวัดนครราชสีมา ที่วิหารหลวงวัดพระนารายณ์มหาราชอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญหิรัญบัฎพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชิรนายกสาธกธรรมวิจิตรวิสิตศีลาจารวัตรพิพิธนกิจดิลกตรีปิฎกคุณาภรณ์มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันพระพรหมวชิรนายกดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราชและที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด อายุ แปดสิบเก้า ปี พรรษา หกสิบเก้า และเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระศรีวชรวิสุทธิ์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดด่านในจังหวัดนครราชสีมาและรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาพระศรีวชิรานุวัตรปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพายัพจังหวัดนครราชสีมาและพระวชิรกิติบัณฑิตปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนายาวรองเจ้าคณะอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์และคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์